หนังสือเสียงเรื่องนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ห้ามมิให้ทำซ้ำ แก้ไข ดัดแปลง หรือกระทำการอื่นใด เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือเพื่อหาประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษร หนังสือเสียงเรื่อง ขอเพียงใจจันทร์ เขียนโดย Pasrasaa บทที่หนึ่ง แรกพบ ออนอินขมวดคิ้วอย่างแปลกใจ เมื่อพบว่าหน้าบ้านชั้นเดียวขนาดเล็กของตนมีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ดที่เธอกรี๊ดกราดนักหนา มาจอดสงบนิ่งอวดรัศมีการเป็นรถของผู้มีอันจะกินอยู่ เล่นเอาเจ้ากาเม่รถไดฮัตสุไฮเจ็ตปีเก้าหนึ่งที่ราคาไม่ถึงครึ่งล้านของเธอมองไปถนัดใจ หญิงสาวยิ้มอย่างขำๆ เมื่อนึกขึ้นมาเล่นๆว่า นี่อาจเป็นของขวัญจากญาติผู้ใหญ่ที่ไม่เคยรู้ว่ามี จัดส่งมาให้เหมือนในนิยายที่เคยอ่านก็เป็นได้ เจ้าของบ้านที่ไม่สามารถนำรถเข้าบ้านตัวเองได้ ค่อยๆปล่อยให้มันคลานไปจ่อตูดรถไฮโซอย่างเจียมตัว ยังไม่ทันจะดับเครื่องยนต์สนิท เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นเรียกร้องความสนใจของเธอให้ไปอยู่ที่มันเสียสิ้น คิ้วที่ยังไม่คลายจากการขมวดตั้งแต่เห็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้น ยิ่งขมวดหนักขึ้นอีก ไม่เห็นว่าหมายเลขที่แสดงบนหน้าจอนั้นไม่คุ้นเคย แต่แม้ว่าคิ้วแสดงอาการนั้น หากจริงๆหญิงสาวกลับไม่แปลกใจมากนัก โดยความที่เธอเป็นนักออกแบบเว็บไซต์อิสระ ไม่ได้กินเงินเดือนของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเป็นพิเศษ และยังมีชื่อแสดงอยู่บนเว็บไซต์ ทั้งที่เป็นเว็บศูนย์รวมของเพื่อนอาชีพแนวเดียวกัน และยังมีเว็บไซต์ของตัวเอง ทำให้มีเบอร์แปลกติดต่อมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว และเธอก็มักจะต้อนรับเบอร์แปลกๆเหล่านี้ด้วยอาการขมวดคิ้วอยู่เรื่อยๆ เหมือนมันเป็นระบบอัตโนมัติอย่างหนึ่งของร่างกายมากกว่า สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองขององค์อาจ เสียงเรียบเข้มที่ตอบมาตั้งแต่คำทักทายของเธอยังไม่จางหายไป เล่นเอาออนอินชักโทรศัพท์ออกจากหู เพื่อมองให้เต็มเต็มตาราวกับว่าอาการนั้นจะทำให้เธอสามารถมองเห็นหน้าตาของปลายสาย ซึ่งกำลังสนทนากันอยู่ได้ ก่อนอารมณ์ดีๆจะถูกรบกวนสิ้น พอไอ้น้ำเสียงซึ่งไม่บอกอารมณ์ความรู้สึกใดๆที่ได้ฟังนี่ มันทำให้เธอนึกฉุนขึ้นมาตังหงิดตังหงิด กวนประสาทชะมัด ให้ตายสิ หากน้ำเสียงที่คนหงุดหงิดใช้โต้ตอบกลับไป ใสซื่อ คือไม่ทราบว่าคุณจะถามหาผู้ปกครองขององค์อาจหรือจะบอกว่าคุณเป็นผู้ปกครองขององค์อาจคะ เอาสิกวนมาก็จะกวนกลับละ ถ้าไม่ญาติดีกับเธอก็อย่าหวังว่าเธอจะญาติดีด้วยฝันไปเถอะ หญิงสาวถามออกไปอย่างนั้นรู้ทั้งรู้ว่าผู้ปกครองขององค์อาจมีอยู่เพียงคนเดียวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอที่เป็นพี่สาวมันนั่นแหละ เพราะเมื่อทั้งพ่อและแม่พร้อมใจกันไปรอลูกทั้งสองบนสวรรค์เธอก็สวมบทบาทนั้นมาโดยตลอด แล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะมีใครหน้าไหนเข้ามาแย่งบทนี้เลยสักคน ผมต้องการพูดกับผู้ปกครองขององค์อาจ เสียงที่ตอบกลับมาหลังอึ้งไปชั่วครู่ก็แสดงชัดว่าต้องใช้ความอดกลั้นอยู่ไม่น้อย ที่ชื่อออนอิน เจ้าของชื่อออนอินถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เริ่มหมดสนุกที่จะเล่นสงครามประสาทกับคนแปลกหน้าเพราะความอยากรู้ว่าเขามีเรื่องอะไรมันแทรกซึมมาเสียแล้วหญิงสาวจึงร่ายยาว เอาเถอะไม่ว่าคุณจะอยากพูดกับผู้ปกครองขององค์อาจหรืออยากพูดกับออนอินตอนนี้คุณก็พูดออกมาได้แล้วเพราะมันก็ฉันทั้งคู่นั่นแหละ มีอะไร อ้อ ขอโทษคุณเป็นใคร ถ้าเป็นอาจารย์ของนายอาจฉันจะได้พูดให้สุภาพกว่านี้ คุณคือออนอิน น้ำเสียงที่ใช้ในการถามเหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีว่าน้ำเสียงซึ่งถึงแม้จะฟังเอาเรื่องแต่ก็ต้องยอมรับว่าใสแจ๋วนั้นจะเป็นถึงผู้ปกครองของนักศึกษาชั้นปีที่สองอย่างนายองอาจ หากเสียงอื้อที่ตอบสวนกลับมาแบบมะนาวแห้งแกรกก็เหมือนเป็นตัวเร่งให้เขารุกหน้าต่อไปโดยละทิ้งความสงสัยไปเสีย แม้ว่าจริงๆแล้วจะยังไม่หายสงสัยก็ตาม ผมพัทวีเป็นพี่ชายของพันทิตและพันธิตรา พันทิตกับพันธิตราพันทิตกับพันธิตรา เผลอๆออนอินอาจใช้เวลานึกอีกราวๆครึ่งคืนถ้าอีกฝ่ายไม่ช่วยขยายความมา พันทิตเป็นเพื่อนขององค์อาจเป็นฝาแฝดกับพันธิตราที่น้องคุณ ยังไม่ทันจะได้รู้หรอกว่าน้องชายตัวเองไปทำอะไรไว้หญิงสาวก็ร้องแทรกขึ้นเมื่อระลึกได้ อ๋อฝาแฝดเพื่อนนายอาจเจ้าพีทกับยายแพรน่ะสิคุณเป็นพี่ชายของเด็กแฝดนั่นเหรออะ หลังอุทานด้วยนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้เกี่ยวกับพี่ชายเด็กแฝดที่ตนเคยได้ยินมา ออนอินก็นิ่งสนิทเพราะพอจะเดาได้แล้วว่าในกวนนี่โทรมาคุยธุระสำคัญอันใด องอาจเคยบ่นให้ฟังบ่อยๆว่าพี่ชายฝาแฝดนั้นแสนจะเฮี้ยบ ดูแลน้องประหนึ่งเป็นลูกในไส้ยังไงอย่างนั้นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ นายอาจดันจีบยายแพนและยายแพนก็ดันใจตรงกันอีกเวละทีนี้อีตาพี่ชายจอมเฮียบต้องรู้แล้วแน่ๆไม่อย่างนั้นคงไม่โทรมาหาเธอความลับยายแพนแตกไปแล้วแง่แซะ คุณเหมือนจะรู้แล้วนะว่าผมต้องการอะไรถึงได้โทรมา ผมไม่ได้รังเกียจถ้าองอาจจะเป็นเพื่อนกับพีทแต่ถ้าจะมาเกาะแกะก็รอก็ติดกับแพน ผมรังเกียจ ออนอินเติมวรรคที่เขาระไว้ได้ทันทีพร้อมกันนั้นอารมณ์เดือดก็เริ่มผุดขึ้นทีละนิด นายคนนี้กล้าดียังไงมาพูดถึงน้องชายเธอแบบนี้ ถือดียังไงมาพูดราวกับว่าเด็กสองคนนั่นรวมทั้งตัวเองสูงส่งเสียเต็มประดา ราวกับเป็นคนสวรรค์ชั้นฟ้าในขณะที่เธอและน้องเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตกระจิตริดกระจ้อยร่อยบนพื้นโลก น้อยโกรธมาก อืม ฉันก็ไม่รังเกียจเหมือนกันถ้าน้องจะไปเป็นเพื่อนกับนายพีทแล้วก็ไม่รังเกียจด้วยถ้าน้องฉันจะเป็นแฟนกับยายแพน แต่ผมรังเกียจ ก็เรื่องของคุณน้องฉันไม่ได้รักกับคุณนี่ ออนอินตอบกลับไปด้วยอารมณ์แรงเท่าๆหรืออาจมากกว่าที่อีกฝ่ายโต้กลับมา พอมาถึงตรงนี้ภัทวีก็เริ่มจะรู้แล้วว่าการเจรจาคงไม่ดำเนินไปอย่างราบรื่นและจบลงด้วยสันติแน่ นี่คุณกำลังจะบอกผมว่าคุณยินดีให้น้องคุณทำตัวนอกลู่นอกทาง แถมยังจะฉุดน้องผมให้ลงไปพร้อมกันด้วยอย่างนั้นเหรอ ถ้าน้องฉันมันออกนอกลู่นอกทางน่ะฉันไม่ยอมแน่แต่นี่ฉันก็เห็นว่ามันปกติดีไม่ได้แหกโค้งแหกคอกอะไรตรงไหน แต่มันไม่ใช่เรื่องดีแน่แพนกำลังเรียนอยู่ นายอาจก็กำลังเรียนอยู่เหมือนกัน จบประโยคนั้นปลายสายก็นิ่งไปนานเลยทีเดียวก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูก็รู้ว่ากำลังใช้ความพยายามในการระงับโทสะอย่างเต็มที่ ผมต้องการพบคุณคุณออนอินคุณจะกลับบ้านกี่โมง แล้วมันหนักส่วนไหนของนายไม่ทราบประโยคนั้นวิ่งออกมาจุกอยู่ตรงปากซึ่งยังเป็นโชคดีของคนฟังอยู่บ้างเพราะเจ้าตัวกักมันไว้ได้ทันท่วงทีและปล่อยให้มันหลุดออกไปเพียง ทำไม เพราะผมต้องการพบคุณนะสิแล้วตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านคุณ เท่านั้นปริศนารถไฮโซก็เป็นอันกระจ่างแจ้งเจ้าของรถที่ชื่อกาเม่เลยมองมันด้วยสายตาวาววับ กดตัดโทรศัพท์โดยไม่มีการเจรจาอธิบายใดๆไม่กลัวว่าเธอจะกดตัดในวินาทีที่หนึ่งของนาทีใหม่ให้คนปลายสายเสียเงินฟรีไปหนึ่งนาทีหรือไม่ ก่อนจะก้าวลงจากรถตัวเองอย่างมาดมั่น เดินอาดๆไปถึงรถคันงามฝั่งคนขับได้ มือเล็กก็ตบเปรี้ยงๆลงไปที่กระจกแบบไม่กลัวว่ามันจะแตก กระทั่งกระจกที่โดนเธอประทุษร้ายนั้น เลื่อนลงเหมือนจะยอมแพ้ และไม่อาจทนให้เธอทำร้ายมากไปกว่านี้แล้ว หน้าเรียบนิ่งที่มองมาอย่างคนคุ้นเคยต่ออำนาจ ไม่ได้ทำให้สาวเจ้ารู้สึกยำเกรง หรือลดความขุ่นเคืองลง รังแต่จะเพิ่มขึ้นพร้อมความหมั่นไส้เสียด้วยซ้ำ และก่อนที่ผู้มาเยือนจะทันได้พูดอะไร เจ้าของบ้านก็ต้อนรับแขกด้วยน้ำเสียงเขียวเฉดเข้มสุด ฉันถึงบ้านนานพอสมควรแล้ว แต่เข้าบ้านไม่ได้ เพราะไอ้รถ บี เอ็ม สวยๆ แต่ดันไร้มารยาทมาจอดขวาง แถมมีโทรศัพท์เฮงซวยมาทำให้เสียอารมณ์อีก ต้องขอโทษด้วยที่ปล่อยให้รอ คิ้วเข้มของคนฟังขมวดมุนเข้าหากัน เหมือนกำลังเรียบเรียงสิ่งที่ตนได้ยินอยู่ ไม่ทันได้นึกโกรธกับวาจาสิบแปดหาวของคนที่ยืนเท้าเอวกาอยู่ตรงหน้า ความข้องใจก็ผุดขึ้นมาเสียก่อน ผู้หญิงอะไรนี่ ทำไมถึงได้ปากคอร้ายกาจอย่างนี้ ความข้องใจนั่นทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะพิจารณาออนอิน ผู้หญิงที่เขาได้ข้อมูลเบื้องต้น ผ่านความสามารถของนักสืบที่ใช้บริการ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นนั้นก็มีแค่รูปถ่ายไกลๆ เบอร์โทรศัพท์มือถือ ตำแหน่งบ้าน ประวัติส่วนตัวอีก สิบห้า บรรทัดของกระดาษ เอ สี่ กั้นหน้ากั้นหลังตามมาตรฐาน ว่าไปแล้ว ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มา เขาสามารถได้มาฟรีๆจากน้องสาวหรือน้องชายด้วยซ้ำ แต่เพราะไม่อยากให้ปฏิบัติการครั้งนี้ล่วงรู้ไปถึงหูน้อง จึงต้องยอมรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของออนอินเล็กน้อย ซึ่งก็ทำให้นึกเสียใจอยู่ตอนนี้ ที่เกรงใจจนมีคำว่าเล็กน้อยนั้น เพราะถ้ายอมเสียเงินเพิ่มอีกนิด เพื่อรู้นิสัยส่วนตัว เขาก็อาจจะเตรียมวิธีเจรจาที่เหมาะกับเจ้าหล่อนมาก็เป็นได้ พัทวีเคยเห็นองอาจ ฟันธงได้ในทันทีที่เห็นออนอินเต็มๆตาว่า พี่น้องคู่นี้หน้าตาเหมือนกันราวฝาแฝด แม้ว่าจะต่างเพศและมีช่วงวัยที่ห่างกันถึงห้าปี ชายหนุ่มเคยคิดว่าองอาจเป็นผู้ชายที่หน้าหวาน หากก็ยังมีความกระด้างปนเปื้อนอยู่บนใบหน้าตามเพศตน ดังนั้นเมื่อใบหน้าแบบนั้นมาอยู่บนหน้าผู้หญิงจริงๆมันจึงหวาน ขัดกับสายตาท่าทางและคำพูดที่แสดงออกมาราวสวรรค์กับนรกเลยทีเดียว ผมเหยียดตรงตัดทรงได้ระดับทิ้งตัวยาวเกือบถึงเอว ถูกปล่อยไว้อย่างไม่ใยดีพันกันยุ่งเหยิง บ่งบอกว่ามันไม่ได้ตรงเพราะน้ำยาเคมี คิ้วเรียวยาวสีอ่อน กับตาหวานสีน้ำตาลที่กำลังส่องประกายแปลบปราบอยู่ ก็รับกันดีกับขนตาที่งอนเสียจนหน้ารองวางดินสอลงบนนั้น บวกเข้ากับจมูกนิด ปากหน่อย ก็ทำให้เขานึกไปถึงลูกแมวตัวน้อยที่น่าอุ้มเล่น ไม่ใช่นางมารร้ายเขี้ยวงอกยาวงุ้ง อย่างที่เจ้าตัวกำลังเป็นอยู่นี่ ข้อมูลจากนักสืบบวกกับการได้ยินได้ฟังน้องๆตัวเองพูดถึงถูกนำมาประมวลผลกับรูปร่างหน้าตาท่าทางที่แท้จริงซึ่งตรงข้ามกับที่คิดไว้โดยสิ้นเชิง เขานึกว่าผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงดูส่งเสียน้องชายมาด้วยตัวเองจะดูเข้มแข็งบึกบึนกร้านชีวิตและเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ แต่นี่ น้ำเสียงใสแจ๋วบวกท่าทางมั่นอกมั่นใจในตัวเอง จนดูเหมือนจะมีประกายวาววับออกจากร่างแบบบางที่กำลังทำตัวเสมือนไร้เหตุผลอยู่นั่น มันคืออะไรกัน ทั้งหมดที่วุ่นวายอยู่ในหัวเขาตอนนี้นั้นทำให้ต้องพึมพำเบาๆคล้ายกับกำลังเตือนตัวเองว่ากำลังคุยอยู่กับใคร ออนอิน อะไร หากน้ำเสียงที่กระชากกลับมานั่นก็กระชากเขาออกจากภวังค์ด้วยอย่างแรงและต้องยอมรับความจริงกับตัวเองอย่างเสียดายอยู่ไม่น้อย ว่านี่มันแม่เสือสาวชัดๆไม่ใช่ลูกแมวน้อยอย่างที่รูปลักษณ์ภายนอกหลอกตาเอาไว้หรอก พัทวีเปิดประตูรถก้าวออกมาด้วยท่าทางที่มั่นคงยิ่ง และยืดตัวเต็มความสูงไม่ได้หวังผลอะไรมากไปกว่าเป็นลักษณะประจำตัว แต่มันก็ให้ผลที่เกือบจะเรียกได้ว่าดีต่อเจ้าของความสูงกว่าหกฟุตนั่นทีเดียว เมื่อสาวไทยที่มีความสูงมากไปกว่าเกณฑ์เฉลี่ยอยู่ไม่กี่มากน้อยถึงกับผงะถอยออกมาหนึ่งก้าว เหมือนจะออกมาตั้งหลักเตรียมสู้หรือไม่ก็เตรียมถอย ออนอินเจอผู้ชายสูงมาก็เยอะสูงกว่านี้ก็เคยเจอแต่ไม่เคยมีผู้ชายสูงคนไหนสามารถทำให้เธอรู้สึก ผวา ใช่หญิงสาวยอมรับกับตัวเองแบบไม่ค่อยเต็มใจนักว่าเมื่อครู่เธอรู้สึกหวาดคนคนนี้ขึ้นมาวูบหนึ่ง อาจเป็นเพราะไม่ทันได้ตั้งตัวเตรียมใจ รับมือกับสรีระคู่ต่อสู้ นี่มันซูเปอร์เฮฟวีเวทกับไลท์ฟลายเวทชัดๆชกข้ามรุ่นเลยนี่หว่าดังนั้นถ้าเป็นไปได้ออนอินก็อยากแทรกตัวปรูดเข้าบ้านล็อกรั้วให้เรียบร้อยแล้วค่อยเปิดศึกกับนายนี่ แน่นอนเขาต้องอยู่นอกรั้ว แต่เมื่อทำไม่ได้เพราะคำว่าฟอร์มมันค้ำคอจึงขอยืดตัวเองเต็มความสูงบ้างขอให้หน้าเชิดเชิดเป็นตัวเพิ่มความสูงอีกนิด ที่สุดของความพยายามก็ทำได้แค่ให้ศีรษะเธอเลยช่วงไหล่เขาไปเล็กน้อยเท่านั้น ผมไม่มีเวลามากนัก และอยากคุยกับคุณให้รู้เรื่องโดยเร็วที่สุด โหยน้ำเสียงวางอำนาจสุดๆคิดว่าคนอย่างออนอินจะกลัวเหรอเฮ้อฝัน ว่ามาสิจะมัวอารัมภบททำไม คนไม่มีเวลาถึงกับอึ้งไปราวสามวินาทีเมื่อเจอกับถ้อยกระทงความแบบไม่มีการปั้นแต่งนั่น เพราะส่วนใหญ่เขาเองในการเจรจาแต่ละครั้งหากไม่ใช่ลูกน้องที่บริษัทซึ่งแน่นอนต้องให้ความเกรงใจเขาอยู่แล้วก็เป็นการเจรจากับคู่ค้าที่รู้ๆกันอยู่ว่าต่างคนต่างก็ต้องพยายามหยอดภาษาแห่งอารยชนเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองแม้ว่าในใจจะนึกก่นด่าโคตรเหง้าศักราชของคู่สนทนาอยู่ก็เถอะ หลังจากรวบรวมสมาธิที่กระเจิงไปเพราะความแปลกใหม่ที่เพิ่งเคยพบได้แล้วชายหนุ่มก็พุ่งเข้าเป้าทันทีเพราะคำนวณแล้วว่าการพูดตรงๆคงไม่ทำให้คู่สนทนาสะเทือนใจมากนัก ผมต้องการให้คุณห้ามน้องชายคุณเรื่องที่มาเกาะแกะแพน แล้วทำไมคุณไม่ไปพูดกับไออาจเอง ผมพูดกับแพนแล้วและผมถือว่าไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะไปสั่งสอนน้องของคนอื่น แต่ถ้าเห็นแล้วว่าคนอื่นสั่งสอนน้องตัวเองไม่ได้ผมอาจจะลองคิดดูใหม่ อ่ะอ่ะพูดงี้เดี๋ยวมีมวยแล้วฉันจะบอกให้ว่าไออาจมันเลิกเกาะแกะน้องคุณแล้วเพราะเด็กมันตกลงโอเคกันเรียบร้อยอีกอย่างบอกตรงๆฉันไม่เห็นเหตุผลที่จะไปห้ามมันด้วย จบประโยคนั้นภัทวีก็รู้สึกเหมือนตัวเองโดนคู่ต่อสู้จิ้มลูกตาเข้าจังหนับ ทำอะไรไม่ถูกเพราะสมองมึนงงไปชั่วครู่ ได้แต่กระพริบตาปริบๆก่อนจะค่อยๆบอกเหตุผลที่คนตรงหน้าบอกว่ามองไม่เห็นด้วยน้ำเสียงเหลือเชื่อ ทั้งน้องคุณและน้องผมกำลังเรียนอยู่ เท่านั้นคนฟังก็เปลี่ยนจากมนุษย์หน้าหวานมาเป็นหน้าสุนัขสงสัยทันควันก่อนส่ายหัวดิก ประกอบคำพูดของตน ไม่เข้าใจ ผมไม่อยากให้น้องเสียการเรียนหรือเลยเถิดไปถึงเสียคน อ่ะเก็ต และจบวลีนั้นคนที่บอกว่าเก็ตก็เริ่มหัวเราะคิก โถเอ้ยทำไมถึงได้หัวโบราณอย่างนี้ล่ะไม่ใช่เด็กทุกคนที่มีแฟนจะต้องเสียผู้เสียคนซะหน่อยและน้องฉันก็ไม่ใช่เด็กเลวร้ายอะไร ผลการเรียนถึงจะไม่ดีมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้ วันก่อนฉันเห็นเจ้าอาจติวเลขให้ยายแพนด้วยซ้ำไป และ ก่อนที่คนเสมือนเมาน้ำลายตัวเองจะได้ฝอยต่อเสียงทุ้มที่ติดจะแข็งๆก็ดังขึ้น วันก่อน คุณเห็น หมายความว่าไงแพนเคยมาบ้านนี้ ใช่ทำไม มากันบ่อยจะตายทั้งเจ้าพีทยายแพนเจ้าต่อเจ้าออฟเจ้าโต้งยายกระแตก็มาบ่อยๆกวนเขานั่นแหละคุณคงรู้จัก ใช่รู้จักแต่หญิงสาวเอ่ยมานั่นคือแก๊งของพันทิตที่เรียนวิศวกรรมด้วยกัน แล้วพันธิตราที่เรียนบริหารล่ะเกี่ยวอะไรด้วย อ่ะอ่ะอย่าได้คิดเชียวนะว่าฉันเปิดปาร์ตี้ยาอีก็แค่สวนหลังบ้านฉันมันกว้างพอให้พวกมันกลิ้งไปกลิ้งมาได้ ขนมนมน้ำฉันก็มีตุนไว้เต็มอัตราศึก อีกอย่างที่นี่ก็ไม่มีผู้ใหญ่ใจแคบด้วยเด็กๆจะชอบมากันก็ไม่เห็นแปลก คนฟังซึ่งหน้าตึงอยู่แล้วยิ่งตึงหนักเข้าไปอีกเมื่อโดนกระทบจนแทบจะเป็นการกระโดดถีบด้วยคำพูดของแม่คนปากคอเราะรายคนนี้ แต่ก่อนจะได้ตอบโต้กลับไปให้สาสม รถสองคันที่เข้ามาในรัศมีสายตาก็ทำให้สงครามวาจาที่ยืดเยื้อยาวนานสงบลงชั่วคราว เพราะต่างก็จำได้ว่าเป็นรถของคนที่เป็นหัวข้อสนทนาในครั้งนี้ พอรถสองคันนั้นจอดสนิทพันทิตและพันธิตราก็ดิ่งลงจากตำแหน่งคนขับ รีบวิ่งไปประกบพี่ชายตนอย่างรวดเร็วเพราะเห็นแล้วว่าผู้มาเยือนฐานที่มั่นของตนเป็นใครและสถานการณ์เข้าข่ายมาคุเพียงไร ส่วนก๊วนเด็กที่เหลือก็ลงมาทำความเคารพผู้อาวุโสทั้งสองคนโดยท่าทางงงๆออนอินหันไปบอกน้องชายเสียงเรียบ พาเพื่อนเข้าบ้านสิอาจ ซึ่งคนฟังก็เพียงหันไปไขกุญแจให้เพื่อนเข้าบ้านเท่านั้นส่วนตัวเองมายืนหลังพี่สาวด้วยความเป็นห่วงและความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวเพราะมั่นใจว่าสาเหตุที่พี่ชายพันธิตรามาเยือนบ้านในครั้งนี้มันจะต้องว่าด้วยเรื่องของตัวเองแน่ๆที่สุดพันธิตก็เอ่ยถามเมื่อเห็นว่าเพื่อนๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หายเข้าไปในบ้านแล้ว พี่แพทมานี่ได้ไงฮะ นั่นสิคะแพนก็อยากรู้ จบคำน้องสาวที่ถามเสริมแฝดตัวเองมาผู้พี่ก็สวนทันที นั่นเป็นสิ่งที่พี่อยากรู้จากเรามากกว่านะแพน พันธิตราหน้าใจสนิทได้รู้ว่าตัวเองพลาดไปถนัด หากพันธิตก็ช่วยไว้ได้ทันท่วงที พีทให้แพนมาส่งฮะรถพีทคันเดียวขนไม่หมด ใช่ค่ะแพนมาส่งแล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะพี่แพทจะกลับพร้อมแพนไหมคะ พัทวีมองคนถามก่อนหันมองคู่สนทนาที่บทสนทนายังค้างคาครึ่งๆกลางๆอยู่ สื่อความหมายให้คนตัวเล็กที่ประสานสายตาอย่างไม่หวาดหวั่นหรือแม้แต่เขินอายรู้ชัดเจนว่ายกสองต้องตามมาเร็วๆนี้แน่แต่ก่อนกลับก็ยังไม่วายหันไปทางน้องชาย แล้วเราล่ะพีท พี่ขอทำรายงานกับเพื่อนก่อนนะฮะแต่กลับไปทันกินข้าวเย็นที่บ้านชัวร์ๆพัทวีพยักหน้ารับลาถอยไปยังรถตนหันไปเห็นเจ้าบ้านส่งแขกอย่างผู้ที่ได้รับการอบรมมาดีมากโดยการโชว์ลิ้นสีชมพูสดออกมาหลอกหลอนเขา ซึ่งพัทวีเพียงแต่เมินกลับมาและสอดตัวเข้ารถด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนออกรถพาตัวเองออกห่างบ้านหลังนั้น นี่ถ้าเป็นอารมณ์ดีๆเขาอาจจะแลบลิ้นหลอกเจ้าหล่อนกลับไปก็ได้ แต่นี่เขาหงุดหงิดอยู่น้อยเสียที่ไหน แล้วตัวต้นเหตุก็เป็นยายคนปากร้ายเหลือจะเปรียบนั่นแหละ ที่ทำให้เขาอารมณ์บูดสนิทไปเสียแล้ว ที่ทำได้จึงเป็นการอมยิ้มกับตัวเอง ตามด้วยการผิวปากหวือ เมื่อมั่นใจว่าลับสายตาของคนที่ยืนคนละข้างกันแล้วเท่านั้น ออนอิน ถ้าตัดเรื่องน้องชายเธอและน้องสาวเขาออกไป ก็ต้องยอมรับว่าผู้หญิงคนนั้นสะดุดใจเขาไม่ใช่น้อย ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ